ตั๋วน้องสาวกินหำแบ้
เนื้อเด้งเป็นเด้ง
เอออ่ะ อืมนั่นแหละหำแบ้หำแบ้หำแบ้
เอ้ย หำแบ้ เอ้ยว่างี้ดิ
มาแล้วสำหรับอาหารที่สิกินโซในมื้อนี้เนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้กินเด้อเพราะว่ามันบ่ทันสุก <laughs> ยังดิบอยู่เดี๋ยวเฮาสิมาจัดการปิ้งนะ อันนี้ก็คือเฮาสิเฮ็ดเป็นเมนูบาร์บีคิวหมูแล้วก็มีเครื่องในหมูหน่อยหนึงอืม เพราะว่าเครื่องในมันแพงนั่นเอง แล้วก็มีหยังอีก
มีกุ้งเนาะ
แหน่อันนี้ก็คือกุ้งที่เฮาสิมาปิ้งมื้อนี้เฮามีการพนันกันเนาะ <laughs> ก็คือสิมากินบาร์บีคิวแข่งกัน ถ้าผู้ใดกินเบิดก่อนรับไปเลยหนึ่งล้านกีบเพิ่นว่าอืม
ต้องเป็นของเฮานะ
<laughs> เครื่องเฮ็ดบาร์บีคิวเฮาก็บ่มีหยังหลาย มีผักบัวหัวหอมแล้วก็มะเกล็นพริกหยวก ซี้นหมูแล้วก็เครื่องในหมูหน่อยหนึ่งอืมเพราะว่ามันแพง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเครื่องในหมูอยากสิบอกว่าเป็นตาแซ่บขนาดอ่อนๆนุ่มๆเนี่ยอืม เอ้า <laughs> เครื่องในมันเอาไว้อ่าทางเทิงนั่นล่ะเด้ออืมเพื่อกินง่าย แอปเปิลแอปเปิลนี่แซ่บเลยเวลาที่เอามาปิ้งใส่กับไฟนะ แซ่บ มักกินแอปเปิลแล้วก็มักนัด มักนัดหรือว่าสับปะรดนั่นเอง
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
Body and mind. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh.
กินน้ำก่อนมาเลยบ่
<laughs> เอาเลยตามสบาย เรียบร้อยเนาะสำหรับบาร์บีคิวหมูของเฮานะ เดี๋ยวเฮาสิมาแข่งกันกินนะ ถ้าผู้ใดกินหลายๆแม่นผู้นั้นชนะเงินรางวัลก็คือหนึ่งล้านกีบ มันเอาไปเลยถ้ามันกินหลายๆกว่าเฮาแต่ถ้าเฮากินหลายๆกว่ามัน มันต้องยอมเป็นทาสเฮาหนึ่งมื้อแล้วมาลุ้นกันนะว่าไผสิได้ชนะนะ มาซน
เดี๋ยวได้บ่
อ่ะเริ่มเลย อื
อือหือ
ม โซนตีโซนตีอืม <laughs> มาเริ่มเลยเฮาเครื่องในเน้นๆว่ะอันนี้เนื้อหมูเน้นๆ โอ้ เป็นไงอืม อืม <laughs> เพื่อเงินล้านหนึ่งว่ะอืมอืม <laughs> เนี่ยหนึ่งแล้ว <laughs> อืมเครื่องในเป็นยังไงนุ่มป่ะ
นุ่ม
อืมอืมโอเค ราคาแพงด้วยเครื่องใน
อืมเดี๋ยวก็ทีมค่ะมาพานนั่นน่ะ
<laughs> เออ กินน้ำลัง
ที่รักกันได้แล้ว
อืม
ทีมเนาะ สองเหรอ
เครื่องในกับซีนนะเจ้ากะ
เครื่องใน
มันเป็นยังไงรสชาติ
มันแบบนุ่มๆเปื่อยๆอ่อนๆ
อ๋อ นุ่มๆอ่อนๆเปื่อยๆอืม
ได้แทะแต่ว่าเงินรางวัล
แท้บ่เคยตัวนะ
ตัวกันตัวกันกินนี่ระวังเลย มันเป็นสิตัวกันกินเขียอยู่มันจังเนาะ
อืม บ่ บ่ คำไรคำนั้นนะให้ก็คือให้ สองใหม่เด้อเฮาเนี่ย ใหม่ที่สามตามมาติดๆนะ มีแต่เนื้อหมูล้วนๆ อืมอืม อืม มันเลยซ้ำแล้วมันเลยซ้ำแล้วโซ่เบิ่ง
สามใหม่แล้วเด้อนี่เด้อใหม่ที่สี่แล้วเด้อนี่ อือหือ
อืม
แอปเปิลหวานหวาน
อืม
ใหม่ที่ห้าสิบสิหลอดอยู่ป่ะ
มึงโซ่เนี่ยโซ่เนี่ยไปที่หาอู้เครื่องในเน้นๆนะคะนี่ ว้าวแต่แซ่บบ่อ่ะ โซ่เลยอ่ะแซ่บๆ
มา อืม
เป็นไดเป็นไดเนื้อมัน
นุ่ม
อืมมันสินุ่มกว่าซีเนาะ
แม่
อืมซื้อแพงไหมนะ
โลเท่าไหร่
อืมซื้อมาแสนหนึ่งได้น้อยเดียวนะอืม
อืม ชมมันแพงเนาะแสบเลย
แม่นสมมันแพงแซ่บเออ อ่ะสิบังเอิญเลยเอาโซ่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 โอเคอู้
เนื้อเนื้อเด้งเป็นเด้ง
เอออ่ะ อืมนั่นแหละหำแบหำแบหำแบ
เอ้ยกูว่า หำแดง เอ้ยว่าไงเนี่ย
เป็นจังไดเป็นจังไดเนี่ยมันเป็นจังไดบอกความรู้สึกนะเออ
แซ่บนมนี่
เออเนาะมันมันนุ่มๆเด้งๆจักอยู่ไสล่ะมึงกินเบิดน่ะ
นี่ดินี่นี่นี่ ไม่ใช่เลย
เออนี่นี่นี่โอเค เออ
อืม
มาเดี๋ยวให้เบิ่ง เนื้อมันเด้งดีไหนนุ่มๆแต่ว่าอ่าก่อนจะเอามาเสียบเฮ็ดว่าวิธีนี้ก็เอาไปลวกน้ำร้อนก่อนเพราะว่า ห่วย
เอาเลย ไปก็เด้อบาทนี่
มาตีว่าเอาว่าหลานหนึ่งนะ
เอา นักก็แค่อีกว่า หนักก็แค่
อุ้ยมันแพงเด้ดิเป็นแสนพุ่นอืมกินไปโลดแพงกว่ากุ้งอีก
เฮ้ยแกแถวกว่า
แกแซ่บกว่าวะอันนี้มันเป็นจังได
มันจะเป็นมันเป็นแบบปุดๆ <laughs> เป็นแบบนุ่มๆด้วยกันเลย
มันแกแซ่บเพิ่งกินวัดสีหาใหม่เออ
อืมก็จะเกิดหาน้ำเลย
เดี๋ยวเฮาก็สิชิมมึงจะคำหนึ่งเนาะเผื่อว่าเป็นการเอาเปรียบน้องนางนะเดี๋ยวเฮาสิชิมมึงใส่น้ำจิ้มโอ้อ่ะหำเบยั่วๆจ้าวะเอาดิ
อืม
บ่ไหวแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวเฮาชิมคำหนึ่ง
อื้อหือ
อืมแซ่บอยู่แต่ว่าคันให้กินอีกก็บ่กินเนาะ กินส่ำนี้แหละอืมกินกุ้งได้กินกุ้งได้กินกุ้งได้เลย
บ่บ่กินเขี้ย
หำแบ้ส่วนหลายเขาเจ้าก็เฮ็ดก้อยเมนูก้อยแต่ว่าน้องนางเพิ่นบ่มักปานใดก้อยเฮาก็เลยว่าแปลงเป็นบาร์บีคิวหำแบ้
แซ่บสุดบาร์บีคิวฮัมแบกใครที่บ่เคยลองบาร์บีคิวฮัมแบกก็ลองนะแซ่บแฮง
คิดค้นเลย Khouanxai Channel จดลิขสิทธิ์ไว้เลยเมนูบาร์บีคิวหำแบ้
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะมาตั๋วน้องนางกินบาร์บีคิวหำแบ้ซื่อๆ ซื้อมาแพงกว่าหมู่ได้น่ะนะหำแบ้น่ะเออกินไปโลดจงภูมิใจซะกินไปโลดนะอ่ะถ้าผู้ใดที่มักคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเด้อสุดท้ายนี้ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายไปแล้ว